สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับมีดาวย้ายที่สำคัญเพียงแค่3ดวงเท่านั้นเอง แต่กลับมีดาวที่พักองศาถึง4ดวงทีเดียวนะ4ดวงนั่นหมายถึงว่า เป็นการพักข้ามราศีด้วยนะคำว่าพักคืออะไรนะครับพักคือเป็นการเดินถอยหลังผมเชื่อว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะครับหลายหลายท่านทีเดียว น่าจะเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจ ต้องคิดไตร่ตรองนะครับต้องตัดสินใจจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดีจะเอายังไงดีจะทำกันยังไงกันดีนะครับก็ต้องใช้สติและวิเคราะห์กันให้ดีนะครับ เดือนมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเข้าหน้าฝนอย่างเต็มตัว จากเดิมที่ท่านผ่านสถานการณ์โควิดกันมาเนี่ยนะครับที่ผมเคยดูให้แล้วในคลิปโควิดเนี่ย ในเดือนมิถุนาก็เรียกว่าคุมได้แล้วนะครับโควิดเนี่ยนะครับแล้วทั่วโลกจะมีข่าวดีประมาณสัก17กรกฎาคมเป็นต้นไปจะมีวัคซีนมีอะไรต่างๆนะครับฉะนั้นแต่พอเข้าหน้าฝนสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังคราวนี้จะเป็นโรคประจำถิ่นนะเป็นโรคประจำฤดูกาลก็โรคไข้เลือดออกโรคไข้หวัดใหญ่โรคอะไรอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะอันนี้ก็ฝากกันเอาไว้ ลัคนาสถิตพฤษภประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะครับ ชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยนะครับดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยครับเริ่มพักองศาตั้งแต่ประมาณ 23 พฤษภาที่ผ่านมานะแล้วจะพักข้ามราศีมาทับตัวนะครับวันที่ 8 มิถุนายนฉะนั้น เรียกว่าเดือนพฤษภาที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องวุ่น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 เหนื่อยๆนะครับปลายเดือนเป็นต้นมาก็พักใจบ้างนะแล้วก็กลับมาสตาร์ทกันใหม่ในเดือนนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการออกสตาร์ท นะเป็นเดือนแห่งการออกสตาร์ทเลยนะใครที่อยากจะทำงานทำโปรเจกต์อะไรนะครับ เรียกว่าไปเอาโปรเจกต์เก่าๆมาสตาร์ทได้เลยนะเป็นเดือนแห่งการออกสตาร์ทนะเพราะว่าดาวพระศุกร์ พักข้ามราศีมาแล้วก็มาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนตัวเองนะชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยนะผมเชื่อว่า จะโชคดีนะโดดเด่นทั้งเรื่องโชคลาภโดดเด่นทั้งเรื่องการงานนะโดดเด่นทุกเรื่องเลยนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ฉะนั้นใครที่จะออกสตาร์ทอะไรจัดเลยนะดีมากก่อนที่เราจะไปดูเรื่องการเงินกันนะครับ ผมจะแนะนำวิธีปรับดวงเสริมชะตานะครับจากร้ายกลายเป็นดีหนังสือธรรมะธรรมนิมิตนี้นะครับผมแจกฟรีนะครับ เรียกว่าเป็นธรรมะจากนิมิตที่ครูบาอาจารย์ในโลกทิพย์ได้ประสิทธิ์วิชาให้ผมนะครับตอนที่ผมไปปฏิบัติกรรมฐานในถ้ำบัวแดงนะครับแล้วผมก็ได้นิมิตถึงข้อธรรมต่างๆขึ้นมานะครับแล้วจึงนำมาเขียนเรื่องราวถ่ายทอดหนังสือธรรมนิมิตนี้นะครับก็จะมีวิธีฝึกสมาธิ นะครับวิธีฝึกฌานวิธีเดินจงกรมนะครับที่ผมได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์ผมมาถ่ายทอดไว้ให้รวมไปถึงมีบทสวดมนต์เป็น บทสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้านะครับบทข้อสาธยายธรรมต่างๆรวมไปถึงมนต์คาถานะครับแล้วก็มีการตอบคำถามต่างๆเป็นข้อธรรมปฏิบัติต่างๆนะครับที่เป็นความรู้นะครับที่ผมถ่ายทอดไว้ให้และตรงนี้ผมแจกฟรีนะครับท่านใดที่อยากจะร่วมบุญใช้แรงกายตัวเองนำไปร่วมแจกให้กัลยาณมิตรก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ LINE @OpenDown ติดต่อมาได้เลยว่าจะขอรับกี่เล่มผมให้ฟรีนะครับนี้แจกฟรีนะให้ท่านไปศึกษากันการให้ธรรมะเป็นทานนะครับย่อมชนะการให้ทั้งปวงครับ คราวนี้มาดูเรื่องการเงิน การเงินนะครับเจ้าเรือนการเงินก็คือพระพุธพระพุธก็เป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่แล้วแล้วก็จะเริ่มพักองศานะ ตั้งแต่ประมาณ7มิถุนาพักข้ามราศีอีกมาทับตัวอีกนะ เนี่ยชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยผมเชื่อว่าโอ้สบายเลยนะโดดเด่นมากนะ คือเงินทับตัวนะเงินทับตัวมีอะไรต่างๆนานาใครที่รอเงินอยู่นะครับท่านจะมีโชคมีลาภทั้ง2รอบเลยนะรอบแรกกับรอบหลังท่านจะมีโชคมีลาภเลย1กับ16นี่ท่านมีโชคนะท่านก็ไปเล็งดีๆแล้วกันไปดูรายการ วิเคราะห์ดวงดาวโชคใหญ่เงินทับตัวนะครับดวงดาวเขย่าโชคไปดู Mix and Match ท่านมีโอกาสมีโชคมีลาภนะใครที่รอเงินอยู่ไม่ว่าจะเป็นเงินค้างเก่าเงินเบิกเงินเยียวยาโควิดเงินอะไรก็แล้วแต่ที่รออยู่ ท่านจะได้รับนะครับในเดือนมิถุนายนนี้แหละฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะเวลาที่จะไปคุยกับใครไปเจรจากับใครก็สำเร็จนะครับฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยโดดเด่นนะครับโดดเด่นมากจะมีทั้งโชคด้วยมีคนมาช่วยด้วยนะครับได้หมดเลยไปเจรจาแล้วกันนะครับไปคุยไปเจรจา เรื่องการงาน ในเรื่องของการงานนะครับ เจ้าเรือนการงานนะอยู่ตรงนี้นี่มาเป็นกระดุมพระนะกัมมะเป็นกระดุมพระอยู่ที่นี่ อย่างที่บอกว่า เดือนนี้นะครับใครจะออกสตาร์ทอะไรให้ทำเลย แล้วเทคนิคคือ ไปหาโปรเจกต์เก่า เพื่อนเก่า connection เก่านะอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะลูกค้าใหม่ไม่ต้องหา ลูกค้าเก่าอย่างเดียวเลยสมมุติใครเป็นเจ้าของกิจการนะ ไปหาลูกค้าเก่าขายพ่วงขายเพิ่ม แนะนำตัวนี้พี่ยังไม่มีนะตัวนี้เอาตรงนี้ไหมนี่นะอันนี้เจ้าของกิจการนะเน้นเก่าๆเน้นเพื่อนเก่าลูกค้าเก่านะส่วนใครเป็นเซลล์เป็นพนักงานก็แล้วแต่นะครับให้ เอาโปรเจกต์เก่าๆมาลื้อ แล้วทำมันขึ้นมาให้เสร็จ ใช้ connection เก่าๆที่เคยมีนะนั่งคุยกันเคยคุยกันถึงไหนแล้วหยุดไปไปหยิบขึ้นมาแล้วคุยกันใหม่ จะเกิดประโยชน์มากนะครับงานจะเดินรวดเร็วนะครับไม่ต้องคุยเยอะเพราะมันเคยคุยกันมานานแล้วมาสตาร์ทกันอีกครั้งหนึ่งนะให้ทำตามที่ผมบอกแล้วท่านจะมีความโชคดีแน่นอนนะครับอันนี้เรื่องการงานนะครับให้เป็นไปอย่างนี้นะ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องความรักกันนะครับผมขอแนะนำโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับ ผมมีโครงการที่ไปช่วยพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยนะครับท่านมีแนวคิดที่อยากจะสร้างโรงเรียนทำดีได้ดีนะครับเป็นโรงเรียนที่ ช่วยเด็กกำพร้าเด็กที่ขาดทุนทรัพย์นะครับแล้วไม่มีเงินเรียนหนังสือนะครับท่านพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยเนี่ยท่านอยากจะสร้างโรงเรียนเพื่อช่วยเหลือเด็กเหล่านี้นะครับผมก็เลยรับหน้าที่มาช่วยประชาสัมพันธ์ให้พระอาจารย์นะครับท่านใดที่อยากจะร่วมสร้างมหาบุญอันยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับเป็นการให้ธรรมะเป็นทานเป็นการให้ความรู้เด็กๆเป็นการสร้างชีวิตคนให้เด็กที่เขาเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีชวนคนทำความดีพร้อมกับเขามีอาชีพไปด้วยนะครับโครงการนี้นะครับท่านก็สามารถร่วมบุญนะครับ999 บาทท่านจะได้รับองค์หลวงปู่เทพโลกอุดรอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นบรมครูผู้ประสิทธิ์วิชาให้กับผมเนี่ยนะครับท่านอันนี้ก็จะเป็น รูปหล่ออย่างเงี้ยนะครับพร้อมสร้อยอย่างเงี้ยนะครับให้ท่านไปบูชาได้ร่วมบุญ999 บาทท่านใดที่สนใจอยากร่วมบุญอย่างนี้นะครับท่านเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www นะครับพลังพุทธาคม .com นะครับสะกดตรงตัวเป็นภาษาไทยเลยนะครับ www พลังพุทธาคม .com ก็จะมีข้อมูลต่างๆของโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะครับเสร็จแล้ว ในเรื่องของความรักนะครับความรักนะ ชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยเจ้าเดือนความรักเนี่ยก็คือพระอังคาร พระอังคารมาเป็นลาภะอีกตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเลยเดิมทีก็อยู่กัมมะอีกเนี่ยเห็นไหมผมถึงบอกว่า ชาวลัคนาสถิตพฤษภนะโอ้โชคดีหลายด้านมากทั้งการเงินทั้งการงานทั้งความรักดีหมดเลยนะฉะนั้นเวลาติดขัดอะไรก็แล้วแต่นะให้หันหน้าปรึกษาคู่รักของเรา คนรักของเราคนที่มีคู่ท่านฟังคน ข้างกายนี่แหละดีที่สุดไม่ต้องไปฟังเพื่อนไม่ต้องเชื่อตัวเองด้วยนะเดือนนี้ให้ท่านไปฟังคนรักท่านเพราะอะไร ปัตตนิมาเป็นลาภะ คู่ของท่านจะมาเป็นลาภให้ท่านจะช่วยท่านได้เลย มีอะไรปรึกษามีอะไรปรึกษามันจะขับเคลื่อนดีมากนะเกื้อกูลกันดีมากนะและพระเกศก็ย้ายมาเป็นลาภะอีกนะโอ้ยชวนกันไปไหว้พระชวนกันไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชวนกันไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลดวงชะตาดีมากนะส่วนท่านที่ยังไม่มีคู่นะ เดือนนี้ก็จะมีให้สดชื่นหัวใจมีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาหรือท่านอาจจะไปเจอกันที่วัดก็ได้เนี่ยนะไปเจอกันที่วัดไปทำบุญร่วมกันไปปฏิบัติธรรมร่วมกันได้พบเจอขอเบอร์กันไว้มาคุยกัน ต่อยอดกันดีมากนะครับอันนี้ดีมากนะฉะนั้นชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงดีมากนะครับคราวนี้เรื่องสุขภาพ นะครับดาวประจำตัวมีพักองศานะพักองศามันอาจจะเป็นเรื่องของ เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะไม่ต้องคิดมากเพราะไม่มีอะไรมาเล็งมาอะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นท่านสบายใจได้ ก็อย่าโหมงานหนักมากเพราะว่าเป็นเดือนแห่งดวงดีพอท่าน action เยอะขับเคลื่อนเยอะอาจจะเหนื่อยพักผ่อนไม่เพียงพอพอพักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจจะปวดหัวบ้างไมเกรนขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับท่านก็พักผ่อนให้เพียงพอระมัดระวังฝนนะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็อย่าไปตากฝนอย่าโหมงานหนักนะมันก็จะช่วยให้ท่าน ผ่อนคลายแล้วก็สุขภาพแข็งแรงได้นะครับ คราวนี้ในเรื่องของเลขมงคลนะเลขมงคลนี้นะครับเอาไว้ใช้ตลอดทั้งเดือนนะส่วนใครที่จะนำไปใช้เรื่องโชคลาภก็ได้เช่นกันใครที่ชอบโชคลาภก็อย่าไปลืมดู3รายการ วิเคราะห์ดวงดาวนะครับก็จะวิเคราะห์ให้ตัวเลขดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้านะโดยเฉพาะท่านที่ลัคนาสถิตพฤกษ์เนี่ยนะ ท่านมีโชคทั้ง2รอบเลยนะท่านดูดีๆแล้วกันนะ วิเคราะห์ดวงดาวนะก็จะกำหนดเปอร์เซ็นต์เอาไว้ให้เลยว่าลัคนานี้มีกี่เปอร์เซ็นต์และมี guideline ตัวเลขให้ด้วยนะท่านก็ไป mix and match เอาตัวเลขสรุปไป mix and match ลองไปทำตามดูเสร็จแล้วถ้าซื้อไม่เป็นซื้อไม่ถูกไม่เคยทำ ก็ไปดูดวงดาวเขย่าโชคจะบอกวิธีไว้ให้ว่าซื้อที่ไหนซื้อยังไงซื้อกับใครอย่างนี้นะครับในดวงดาวเขย่าโชคจะบอกเทคนิคให้นะครับเสร็จแล้ว ก็ไปดูเพิ่มเติม โชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือน3รายการนี้ถ้ามีลัคนาท่านอยู่ในโชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือนนะ ท่านจัดเต็มได้เลยสบายเลยนะเรียกว่ามีโชคทั้ง2รอบท่านก็ไปวิเคราะห์เอานะครับคราวนี้ตัวเลขนะครับให้นำไปใช้กัน9 3 6 4ระวัง0 ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันมาตลอดนะครับรวมถึงแฟนรายการที่คอยคอมเมนต์คอยติดต่อสื่อสารพูดคุยกันด้วยดีเสมอมานะครับรวมไปถึงท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้รับชมก่อนเลยส่วนท่านใดที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับตรงนี้สำคัญมากจะได้มาชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวงได้สนุกสนานและถูกต้องนะครับท่านก็สามารถพิมพ์มาใต้คลิปได้เลยนะครับขอวันเดือนปีและเวลาเกิดนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือเวลาเกิดเพราะบางท่านพิมพ์มาแล้วลืมเวลามั่งอะไรมั่งเจ้าหน้าที่จะผูกดวงวางลัคนาให้ไม่ได้นะครับฉะนั้นไปถามคุณพ่อคุณแม่ให้เรียบร้อยเลยนะครับว่า เกิดเวลาอะไรนะครับถ้าประมาณก็อย่าให้มันเกิน1ชั่วโมงแล้วกันนะประมาณตี 5ถึง6โมงอะไรเงี้ยนะอย่าให้มันเกินมากไม่งั้นมันจะผิดพลาดได้นะครับตรงนี้ก็ถ้าผูกดวงวางลัคนาให้แล้วตรงนี้ฟรีทุกอย่างนะครับท่านก็สามารถมาชมรายการตามที่ผมมีไว้ให้นะครับเสร็จแล้วใครที่อยากจะพูดคุยติดต่อผมได้นะครับที่เว็บไซต์นะครับ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เขียนภาษาไทยตรงตัวอย่างนี้เลยนะครับ พูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับจะไปแอด Facebook จะไปแฟนเพจอะไรจะอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยรวมไปถึงจะดูดวงจะทำอะไรสอบถามอะไรจะอยู่ที่ช่องทางเดียวเลยนะครับเพราะว่ามีหลายท่านติดต่อกันหลายช่องทางผมก็เลยเพิ่มช่องทางการติดต่อเป็นช่องทางเดียวขึ้นมานะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ